สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สกรวาไรตี้ โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าไซเชิญทุกท่านพบกับช่วงไฮไลท์ สรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าไซ ประจำเดือนธันวาคม 2567 เชิญรับชมค่ะ ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหญ้าไซดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา และใช้แหล่งเรียนรู้ณห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหญ้าไซในวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา วันดินโลกณศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองหญ้าไซ ครูผู้สอนคนพิการ ดำเนินการจัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ดังนี้ เรื่องการเรียนรู้จากสื่อ ณ ตำบลหนองโพ ณ สมาคมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการไทย ตำบลหนองหญ้าไซ ณ บ้านดงเชือกตำบลแจงงาม ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหญ้าไซ เรื่องศาสตร์พระราชา ณ ตำบลหนองราชวัตร อำเภอหนองหญ้าไซ เรามาต่อกันที่ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้เรียน ให้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี โดยการใช้ดนตรีบำบัด สกรระดับอำเภอหนองหญ้าไซ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าไซ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ทบทวนความรู้โปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม 2561 ณ จังหวัดสิงห์บุรี ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 ธันวาคม 2567 เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การจัดการเรียนรู้ด้านทักษะในการพัฒนาและประยุกต์ใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และปัญญาประดิษฐ์ AI ณ โรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์จังหวัดสุพรรณบุรี มาต่อกันที่งานภาคีเครือข่าย งานมอบหมายตามนโยบายเร่งด่วน และงานอื่นๆ กันค่ะ ร่วมดำเนินการจัดนิทรรศการ แสดงผลการดำเนินงานตามภารกิจเพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่ส่วนราชการ ในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ในวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ณ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด ปีการศึกษา 2567 ในวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ รายงานโดยนางสาวน้ำทิพย์รุ่งเรือง นักจัดการงานทั่วไป